วิกฤตโควิด -19 เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและรุนแรง จนไม่มีใครตั้งรับได้ทัน
ท่านมีโอกาสที่จะได้อยู่กับครอบครัวที่ท่านรัก ไม่ต่างจากผม ทุกคนก็รอผมอยู่เช่นกัน โปรดใช้เวลานี้ อยู่บ้านเถอะครับ
ถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงและมีอาการรีบมาพบแพทย์ การปกปิดข้อมูลจะทำให้เราแพ้ ถ้าท่านยังแข็งแรงอยู่บ้านกันนะคะ
คนแล้วคนเล่าที่เราตรวจพบเชื้อโควิด -19 และคุณคงไม่อยากเป็นคนต่อไป อยู่บ้านกันนะครับ
ทุกครั้งที่ผมพบผู้ป่วยโควิด -19 มีอาการหอบเหนื่อยจนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ทราบดีว่าเขาทรมานเพียงใด และไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับพวกคุณ อยู่บ้านกันนะครับ
เรามียาและเวชภัณฑ์ที่จำกัด ที่จะใช้รักษาผู้ป่วยที่ท่านรัก ถ้าท่านรักพวกเขา อยู่บ้านกันนะครับ
ผมไม่อยากเห็นคนป่วยตายต่อหน้าต่อตา และไม่อยากจะเลือกรักษาเฉพาะคนบางคน คุณสามารถเชื่อเราได้ อยู่บ้านกันนะครับ
ทางเดียวที่ทุกคนจะรอดจากการติดโควิด -19 ได้โปรดอยู่บ้านกันนะคะ
ใครจะเป็นผู้หยุดการระบาดครั้งนี้ นั่นก็คือคนไทยทุกคน ร่วมกันอยู่บ้านกันนะครับ